ทุกวันก่อนที่จะภาวนาที่จึงตื่นขึ้นมาทีเดียว ให้แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะเราหวังดีให้เขา เราจะหวังความสุขให้ตัวเราเองด้วย เพราะฉะนั้นต้องหาความสุขที่ไม่เบียดเบียนใคร ซึ่งรวมแล้วก็เรื่องทานศีลภาวนานี่แหละ เป็นความสุขที่ไม่ไม่มีโทษ นี่เราตั้งใจปฏิบัติ นี่ข้อหนึ่งข้อที่สองความไม่ประมาท หวังดีกับคนอื่นยังไม่พอเราก็ต้องคอยดู เราทำอะไรกับเขาพูดอะไรกับเขาคิดอะไรต่อเขา ผลออกมาเป็นยังไงบ้าง ก็บางครั้งเราหวังดีได้ทำด้วยความ ความหลงด้วยโมหะก็ไม่รู้ เราเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นจิตของเราที่จะปฏิบัติได้ที่จะ เจริญได้ ต้องอาศัยที่เราก็คอยดูอาการกระทำของเราผลของการกระทำแล้วก็แก้ไข แบบนี้ความดีของเราจะไม่ไม่ใช่ดีทีเดียวมันเป็นกุศลยิ่งกว่าดีอีก กุศลก็ดีฉลาด พร้อมกัน ไอ้ดีอย่างเดียวมันก็หวังดีก็ดีอยู่ แต่ต้องหวังดีให้มันฉลาดด้วย สร้างความดีก็ต้องอาศัยการพิจารณา ทีนี้ท่านสอนหลักใหญ่ๆแต่การดำเนินชีวิตของเราที่จะให้เป็นไปด้วยดี ต้องอาศัยที่เราใช้ความสังเกต พอเราทำอะไรลงไปพูดอะไรอะไรลงไป คิดอะไรลงไป ผลเป็นยังไงบ้างดีไหมดีจริงไหม ถ้าดีไม่จริงก็กลับไปแก้ไข ดีของเราจะได้เจริญ เพราะอาศัยความเอาใจใส่ของเรา นี่มาจากไหนก็มาจากความไม่ประมาท ถ้ามีสองข้อนี้ คือเมตตากับความไม่ประมาท ปัญญาของเราจะเจริญชีวิตของเราความสุขของเราก็จะเจริญ เพราะฉะนั้นพยายามเน้นสองข้อนี้ทุกวันทุกวัน ปรับปรุงจิตใจของเราให้มันเข้าอยู่ในหลักนี้ และธรรมะข้ออื่นก็จะค่อยเจริญขึ้นมาด้วย